ครับสวัสดีครับกับสวัสดี FC ของทางช่องตลาดนัดวัวออนไลน์แล้วก็ช่องวัวควายสเตชันทุกผู้ทุกคนครับผมพี่น้องครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องครับมื้อนี้ผมเบาหลุดพาพี่พาน้องมาเลือกมาเบิ่งเอางัวงามจากหน้าคอกหน้าฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อครับคลิปนี้ครับอยู่ที่คอกของหมอลำตี๋วัวงามเด้อพี่น้องเด้อครับผมพิกัดนี่กะบ้านโนนเจริญครับตำบลแวงดงอำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับจังหวัดมหาสารคามเด้อพี่น้องครับมื้อนี้มีงัวงามครับมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องมีแต่ตัวดีๆพี่น้องครับเดี๋ยวเบิ่งแล้วชุดคูโค้มแม่ลูกย่างเด็ดย่างสวยเลยพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดอยากได้มื้อนี้เบิ่งคลิปให้จบครับผมพี่น้องครับมีแต่หนาๆใส่บึกๆทั้งนั้นเลยพี่น้องครับผมเอาเนี่ยครับ เพิ่นคัดมาแล้วมาแบบพิเศษเลยมื้อนี้ครับผมฝากพี่ปันน้องเนาะครับเนาะให้ได้เบิ่งได้ชมได้เอาไปเลี้ยงกันนะครับบ่เป็นงานเสียเวลาพี่น้องครับเข้ามาแล้วจังไดฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันในเด้อครับเด้อเดี๋ยวจะพาพี่พาน้องไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นก่อนเลย สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบ่าวรุดครับครับผมสวัสดีตลาดนัดวัวออนไลน์ FC ของบ่าวรุดนะครับ FC ของหมอลำตีนะครับครับว่าห่างหายไปไสนะครับแต่ยังอยู่เคียงบาเชียงรายพี่น้องชาวเกษตรกรชาววัวชาวควาย นะครับเป็นกำลังใจพี่น้องเด้อครับช่วงนี้ กะสิเข่ากะสิงามในสุหม่องนะครับเนาะพายุกลับมาแล้วก็ดีใจกับพี่กับน้องได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำบางหม่องกะท่วมเด้อพี่น้องเด้อขอเป็นกำลังใจสำหรับผู้น้ำท่วมนะครับผู้บ่ท่วมก็คือสิดีไปนะครับ
ครับผม
ครับมื้อนี้มาฝากพี่ต้นน้องนะครับก็มีอยู่เกตเบอร์นะครับแม่ลูก ซื้อ2รุ่น3ก็มีอยู่5เบอร์นะครับมีแม่ลูกอยู่5เบอร์แล้วก็แม่มันสวยๆ อยู่2เบอร์ให้พี่น้องพี่นิพพิจารณาเบิ่งนะครับราคาที่เปิดไปนะครับพี่น้องสามารถพูดคุยต่อรองได้นะครับหรือว่าช่องทางที่พี่น้องติดต่อหมอลำตีนะครับติดต่อได้บางใดนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ 0981127829 นะครับอีกหมายเลขหนึ่ง 0838253758 ID Line กับ 0838253758 Facebook เป็นภาษาไทยนะครับหมอลำตีงัวงามนะครับ
ครับผม
หรือว่าพี่น้องสิมาชมหน้าคอกเบื้องตัวจริงหน้าคอกนะครับพี่น้องปักหมุดมาบ้านหมอลำตีครับจอดฮอดคอกกักเลยครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับบาลนนะครับจะ
ครับ
เป็นการเปิดหัวเป็นคู่โค้แม่ลูกกันเลยครับ
เอาคู่โค้แม่ลูกก่อนพนะคู่ใดครับ เบิ่งเด้อพี่น้องครับมีแต่ตัวดีๆดิมือนี่เอาสิพาผม
ครับเอาคู่นี้เลยครับเอาคู่นี้ก่อนเลยครับ
<laughs> คู่ใดครับ นี่ครับมาเบิ่งคู่แรกครับผมพี่น้องครับเป็นคู่แม่ลูกเนาะครับเนาะ
คู่แม่ลูกลูกแม่นะครับ
ครับแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับนี่ครับ
สวยๆครับ
อ่ะลูกครับย่างหนาย่างตันพี่น้องครับผมหนาหนาตันตันเลยครับผู้ใดหาอยู่เนาะครับเนาะครับอยากจะได้เด้อพี่น้องเด้อครับมาเบิ้งครับผมอันนี้แม่ลูกลูกตัวแม่ลูกจักเดือนแล้วครับลูกพ่อใด
ลูกได้5 เดือนนะครับลูกสาววิโก้2 ล้านนะครับ
ลูกสาววีโก้2 ล้านครับลูกหาเดือนแล้วเอาน้ำเบิ้งเลยพี่น้องครับผมนี่ครับหนาใหญ่ตันครับเบิ้งตัวลูกเพิ่นหึบ
ครับแม่กับผสมนะครับแม่ผสมแล้วนะครับ
นี่ครับแม่นี่ผสมแล้ว
ครับแม่ผสมได้2 รอบนะครับที่1 เดือนนะครับ
ครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นไปตอนลูกมาพี่น้องแม่ผสม
อาปาเช่115 ครับ
อาปาเช่115ครับผ่านรอบแล้ว2 รอบพนะพี่น้องครับผมตัวนี้ครับนี่เด้อครับเด้อผู้ใด
ซื้อ 2รุ่น 3
เบิ้งนะครับแม่เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
เป็นลูกแรกนะครับแม่สดลูกสวยเลยครับ
แม่สดลูกสวยเป็นงัวลูกแรกส่วนสูงแม่เพิ่นเท่าไหร่ครับ
แม่ได้145บวกครับ
145บุกเบิ้งตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อครับนี่เอาครับ กะแดงดีแดงเข้มพี่น้องครับผมโตลูกนี่ก็โตเก่งครับหนาใหญ่ตัน เดี๋ยวให้ตอนลูกมากันพี่น้อง ครับนี่มาเบิ้งใส่กันครับผมหยุดด้วยล่ะครับผม นี่สีฟ้าไว้ใส่เบิ้งนี่ครับนี่อยู่กับเบ้ารุดนี่แหละครับเบิ้งหนาหนาพี่น้องครับผม ต้นโตเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะครับแม่ผสมแล้วอาปาเช่115 ครับผม
ครับผสมกับอาปาเช่115ซื้อ 2รุ่น3ครับคู่นี้จัดไป
ครับ ครับ
30,000 บ่เอาครับ
เอาเท่าไหร่ครับ
เปิดที่ 29,500 บาทครับ
29,500เด้อพี่น้องเด้อ
แม่สดลูกสวยเบิ้งเลยครับเบิ้งคน
นี่ครับ 29,500พี่น้องครับผม
ครับครับ
เอานี่ครับ ผู้ใดอยากได้ครับเบอร์แรกครับผมพี่น้องครับลูกนั้นหนาครับลูกแง่ๆยังสี่พี่น้องครับผมอยากพาเบิ้งไทยครับดินี่ครับเอา
ลูกกันซื้อใช้ที่เป็นโลนธรรมชาตินะครับว่ามีเขานะครับ
ตัวลูกเพิ่น
แพนครับ
ครับแม่นอยู่ดอกครับว่าต้องมีเขาดอกขันมีเขาคือบ่มีเขาดอก นี่ครับเอา ครับเบิ้งเอาครับผมพี่น้องครับผู้ใดหานะครับอยากได้ครับงัวไปไว้เลี้ยงครับมื้อนี้ครับราคาแบบเบาๆครับเบอร์แรกแหกหมานเด้อพี่น้องเด้อครับ
29,500 บาทครับ
29,500ครับผมพี่น้องครับเบอร์หนึ่งเด้อครับเด้อ
แม่ ลูกสวยๆนะครับลูกสาววิโก้แม่กับไปรุ่นกับเจ้า
นี่ครับ
อาปาเช่ 115
อาปาเช่ครับผมเอานี่ครับเบิ้งโตลูกพี่น้องครับเบิ้งการใจลูกของแม่เพิ่นครับ นี่ครับบดดีบดจัดทุกโตเลยพี่น้องครับผมแม่ก็เครื่องดำครับผมโตลูกกับโตแขนน้ำตันเลยอ่ะเบอร์แรกเด้อครับเด้อครับวันนี้จะพายเบิ้งเบอร์2ครับ
ครับเบอร์2กับเบอร์นี้เลยครับนี่เบอร์ใหญ่ๆสร้างๆ
เบอร์2 ทางพี่บ่เอาไปแบบธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อเฮาใกล้ชิดธรรมชาติครับมื้อนี้ครับเบิ้ง
ครับ อีก อ่าง
อันนี้กับแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ลูกแม่ครับลูกโอ้แม่งามแม่ใหญ่บึกเลยทอง
ครับ แม่ย่างใหญ่พี่น้องครับผม
สร้างใหญ่นะครับเนี่ย
นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ้งตัวลูกครับ
แดงดีกินยานี่เปิ้นตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าต้องดี
ครับเครื่องตลาดตั้งดี
ครับ ครับสอมไว้เด้อพี่น้องเด้อเครื่องตัดหญ้าลูกจักเดือนแล้วครับอันนี้
ครับลูกได้เดือนแน่ๆนะครับเดือนเศษๆครับผม
เดือนแน่ๆครับผม
ลูกสาวเจ้า KF72 เจ้าสีประดูครับเบิ้งครับเบิ้งโค้งสั่งลูก
นี่ครับ ลูกสาว KF72 สีประดูครับเดือนกว่าๆพี่น้องครับผม
แข้งขาเล็บสวยนะครับ
นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพานำเบิ้งพี่น้องครับเบิ้งตัวแม่เพิ่นอันนี้เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับ
ประกันให้เลยนะครับ ลูกตัวที่2ครับ
ลูกโตที่2เด้อพี่น้องเด้อครับโค้งสร้างใหญ่ครับ
เพิ่งกินยา
โยนโยนต้นไทยใหญ่ๆลำๆพี่น้องครับแม่เพิ่นกระไดเบิ้งครับเบิ้งตัวลูกนี่ครับลูกอยู่ยุ่ยย่นครับแดงดีสีเข้มครับผมพี่น้องครับเบิ้งหน้าตาเบิ้งใกล้ๆนี่เด้อครับ
หางหาบิดกัก
นี่ครับ เอา
หัวทองสร้างอ่าง
แม่
เลิกผู้เฒ่าเพิ่นว่าแม่นอ่างนะครับหัวเลิกครับหัวตัวนี้
<laughs> อ่างใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ครับได้อ่างใหญ่เลือก ยาวครับผมโค้งสั่งดีครับ
เล็บ
แม่สูงเท่าไหร่ก่อน
แม่สูง150บวกครับ
150บวกพี่น้องครับ
เบิ่งนะครับหู้เชื่องนะครับบ่ได้ให้ได้ฟืดได้ฟันนะครับเล็บสวยพร้อมนะครับพี่น้องอาจจะบ่เห็นเล็บมันอยู่ในป่าหญ้า
นี่ครับ นี่ครับ เอาว่าเป็นยังครับอันนี้คือเพิ่นประกันตำนี้ให้อยู่แล้วล่ะพี่น้องครับผม
ครับผม
เอานี่ครับเบิ้งตัวแม่เพิ่นแม่นี่อ่างใหญ่อีหลีพี่น้องครับทั้งใหญ่ทั้งยาวครับเอา
เล็บปันกับโป ผิวพรรณสดสวยดีครับ
ครับ เดี๋ยวพาเบิ้งมุมนี่พี่น้องครับ ผมอยากพาเบิ่งลูกฟังนั่นลูกหนาดีที่พี่น้องครับลูกนี่
ลูกเดือนกว่า
นี่ครับเดือนกว่าเองครับผมพี่น้องครับ ตัวเต็มโตเต็มไว้เพิ่นได้ปีหนึ่งนะพี่น้องเด้อครับบ่ต้องสืบเลยล่ะอ่ะคู่นี้ว่าจังไหนครับ
เปิดไว้ที่ 33,000 บาทครับ
33,000 บาทเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนี่ครับ33,000นะครับเบอร์2เด้อครับเด้อ
เอาเบิ่งแม่ผลลูกเพิ่นก็ไปตามภาษารัดมาอีกแม่จากรอบแม่
ครับ อ่ะ บ่เป็นหยังครับผมพี่น้องงัวน้อยธรรมดาแล้วเนาะแต่เด็กน้อยยังอยากไปเล่นน้ำกันครับนี่ ครับ อ่ะนี่ครับ มาพี่ลูกมายืนคูแม่จักบาทหน่อยเร็ว เอากลับมาบ่ <laughs> ครับต้องก็เห็นเราละเห็นไลฟ์เราละพี่น้องครับผม นี่ครับ
เข้าไปหาเมีย เฮ้ย
มาเร็ว ครับนี่ครับ
ให้เพิ่นเบิ่ง
นี่ครับแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องครับลูก
แม่ใหญ่ๆอ่างๆนะครับ150บวกครับ
เอานี่ครับเบิ้งตัวลูกครับมาพี่ลูกนั่นครับนี่บาดนี้ เอาหยดในเปียงลูกเอ้ยครับ หัวน้อยบอกวนกันพี่น้องครับผมอยากเรียนน้ำกันเอานี่ครับ 33,000 บาทครับผมพี่น้องเบอร์2นะครับเด้อครับผม
3,000 บาทครับ
33,000 บาท วันนี้พาไปเบิ้งเบอร์3ครับ
เบอร์3ครับนะ
นี่ครับ เบอร์3
เอาบามันเลือดสูงๆเลยผมครับผมเอิ้นหาลูกอะ
บามันเลือดสูงสูง
ลูกแรกเลยครับ
ครับมาเบิ้งครับอันนี้ผมพี่น้องครับเป็นงัวลูกแรกพนะพี่น้องครับเบิ้งตัวแม่ก่อนนะพี่น้อง
ลูก ปันบ่ปันอ้วนบ่ปันบ่ก็มีลูกว่ะ
ครับ อันนี้แม่ลูกมันบ่นี่
แม่ลูกแต่ว่าอ้วนตึกบึกเลย
ครับโอ้ยครับผมตันบือพี่น้องครับผมเดี๋ยวมาวันแม่ท้องที่แรก
นี่แหละกันบ่ว่ามีลูกว่าเป็นแม่หมัน
เอา <laughs> ครับผมเอานี่ครับแม่ลูกลูกตัวแม่ ครับ
เอาไปพุ่นลูก
เดี๋ยวให้เพิ่นตอนมาทางนี้บ้านนะครับ
ไปพุ่นลูกไปพุ่นไปยืนพุ่นเบิ่งลูกปีรีบเสียบ
นี่ครับมาทางพี่ลูกมาทางพี่ไหม ครับนี่หนาครับอันนี้ก็คือกันครับหลังแตกมาหญ้าเลยพี่น้องลูกจักเดือนแล้วครับนี่
หนอกสั้น ลูกได้5 เดือนครับ
ลูก5 เดือนเป็นลูกพ่อใดไซใดครับ
ลูกสาวเพิ่นเป็นลูกสาวเจ้าโชค CY 178นะครับ
นี่ครับ CY 178เจ้าโชคเด้อพี่น้องเด้อครับ อายุจักเดือนก่อน
ได้5 เดือนครับ
5 เดือนพี่น้องครับแม่ท้องว่างบ่คือทับไป
แม่สถานะแม่ท้องว่างนะครับ
แม่ท้องว่างพี่น้องครับ
ลูกแรกนะครับลูกแรก
เป็นงัวลูกแรกเบิ้งโตลูกพี่น้องครับผมนี่ครับแดงยังคืนนี่พี่น้องครับเบิ้งกกหางครับนี่ครับกกหางเครื่องดำนะพี่น้องคอแข้งขาเนื้อหนังต้นโตครับหลังแตกมาหย่านมคือสิหวานนี่หรอกพี่น้องครับบัดนี้เบิ้งโตแม่เพิ่นบัดนี้พี่น้องเอานี่ครับโตแม่เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อครับ
หลัง
นี่ครับเบิ้งโค้งสร้างครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
แม่ก็ได้145ครับ45บวกพุ่น
145ครับผม นี่ครับ
อยากไปหาแม่พุ่น
เดี๋ยวนะครับเด้อ ครับผมมาพี่มาลูกมา นี่ครับแม่ส้นสูง145เป็นงัวลูกแรกเด้อพี่น้องเด้อครับ อ๋อนี่ครับ
อ้วนครับผู้ใดมักแม่อ้วนลูกอ้วน
ครับผู้ใดหาแบบหนาๆตันๆเงี้ยๆครับนี่ครับลำๆเด้อพี่น้องมาเอาคู่นี้
เบิ่งแผ่นหลังขึ้นปูนอนได้
ครับ นี่นอกตั้งเจอเกอร์เลยพี่น้องครับผม มาทางนี้ลูก
นอกขึ้น
ครับ นี่เอาได้
ว่าอยากอยู่ซื่อๆเลย
<laughs> เอามาหาแม่ดูลูกเร็ว ครับมาเข่าทางนี้จักบาทหน่อยเร็ว
ไปหาแม่ ก็
นี่ครับบัดนี้ฟังราคานะครับครูนี่ว่าจังไดครับ
เปิดไว้ที่ 42,000 บาทครับ
42,000 บาทพี่น้องครับ
ครับผู้ใดมักบามันลูกผสมสวยๆนี่ครับ
นี่ครับผู้ใดหาพี่น้องครับ40,000ครับผมกับราคานี่ต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ครับนี่ครับมาคุยกันเอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวลูกแรกครับแม่สดลูกสวยครับ หนาๆตันๆพุมๆครับพี่น้องครับ
ผู้ใดมักว่ามีหนอกเนาะเผารถ
แบบนี้จ้อยก็เป็น
จอยบ่เป็นบ่กินกับบ่จอยแต่ว่าบ่เลี้ยงกินเนี่ยโอ้ย
ครับ ครับเมื่อเท่านั้น
รถนิ้วนึงกับบ่พอเป็นอย่า
ครับผมนี่แหละ ครับมักแบบนี้ครับจังได้อยากได้จังซี่ครับผู้ใด
หูเชื่องนะครับทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
หา ครับ นี่ครับจับได้ใบได้ครับผมพี่น้องครับ
จับได้ใบได้นะครับ
ครับ เอาครับ
ผู้ใดมาของงามๆไปครับไปเล่น
กีบเล็บบ่มีปัญหาอย่างเนาะครับเนาะครับผม
เล็บสวยนะครับแผ่นหลังสวยทั้งแม่ทั้งลูกมองดีคือลูกเฮ็ดเขาให้แล้วเด้อลูก
นี่ครับ ครับ
เฮ็ดเขาให้แล้ว
เอานี่ครับ พาเบิงนะครับเนาะครับผม เบอร์ต่อไปครับบัดนี้
ครับต่อไปก็จะเป็นแม่ลูกอีกนะครับ
ครับ แม่ลูกคือกันบัดนี้พี่น้องครับผม มิตรลูกตัวดีๆนี่พี่น้องครับผมนี่ครับคัดมาแบบพิเศษเลยครับมือนี้ แม่ลูก
บัดนี้ลูกถึกอนาคตพ่อพันธุ์ครับบัดนี้ลูกล้อบัดนี้
ตัวไหนครับ
นี่นะครับ
พี่น้อง ครับอันนี้แม่ลูกลูกตัวผู้ ครับ
เป็นเบอร์ที่ใดเบอร์ที่4ป่ะครับเนี่ย
เบอร์4
ครับเบอร์ 4
ครับ แม่ลูกลูกผู้พี่น้องครับผมคู่นี้ครับลูกกระแดงจึงคืงเลยพี่น้องบัดนี้นี่เขาเอิ้นว่าแดงใจวายครับแดงเข้มครับแดงเม็ดบักขามนะครับเด้อครับ
ครับแม่
นี่ครับ เอาเดี๋ยวผมจะพาน้ำเบิ้งครับผมพี่น้อง
อันนี้ก็ยืนลัดทาง
เอานี่ครับ เบิ้งแม่เบิ้งโตลูกพี่น้องครับผมลูกเป็นลูกพ่อไหนครับ
เป็นลูกใช้สติงเล่นะครับ
ลูกชายสติงเรครับ
หนังดีครับหนอกจอกก็
SS 201พี่น้องครับมักเก่าตัวนี่แม่
เชื่องคักเชื่องโอ้เล่นได้ครับแข้งขาดี
ครับ คันเก่านี่นิ่งรวดบ้านี่เอานี่ครับ
นิ่งเลยเอาให้เพื่อนเบิ่งลูก
เดี๋ยวนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยว ครับ
หัวแม่นี่เอ้ย เจ้าหัวแม่นี่เห็นตัน
เอาว่าเป็นหยังครับผมเดี๋ยวผมหาอวยมุมให้นะครับครับผม
เอาออก โอ้เบิ่งเลยว่ะ
นี่ครับมาเบิ้งด้านนี้ นี่ครับเบิ้งโตลูกเพื่อนพี่น้องครับลูกชายสติงเร SS 201อายุจักเดือนกว่าครับ
อายุได้4 เดือนครับ
อายุ4 เดือนพี่น้องครับเอาแม่ ทับไปครับ
แม่ท้องว่างนะครับลูกแรกนะครับ
เป็นงัวลูกแรกแม่ทองว่างเอาพี่น้องครับผมอันนี้ปล่อยธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับ
ยางให้เบิ้งทางยางเบิ้งอย่างน้ำเหรอครับ
ให้เพิ่นดัง
นี่ครับเบิ้งโตแม่เพิ่นมานี่พี่น้อง
ห่วงลูก
แม่ส้นสูงเท่าไหร่ครับ
แม่ส้นสูงกัน150 บวกครับ
150 บวกพี่น้องครับตัวนี้
ลูกแรกสวยครับเบิ้ง
นี่ครับแดงเข้มยืนยกเทอเลยเลยพี่น้องครับแม่ลูกลูกโตผู้
ลูกกะรอ
นี่ครับอนาคตพอพันธุ์ได้เด้อพี่น้องเด้อโตลูกเพิ่น นี่ครับ ยางงามเลยล่ะนี่เบิ้งต้นโตเอาครับผมพี่น้องครับ
โบดลึกนะครับ
เบิ้งหน้าตาตัวแม่พี่น้องครับโครงสร้างนี่ไงครับคอแข้งขากระดูกไงยาวเด้อพี่น้องเด้อครับผมได้สัดได้ส่วนครับ นี่ครับเอาฟังราคาเพิ่นนะครับคู่นี้ว่าเท่าไหร่
เปิดไว้ที่ 4,000 บาทครับ
34,000 บาทพี่น้องครับผมนี่ครับ 34,000 บาทลูกนี่เป็นอนาคตพอพันธุ์ได้เลยเด้อพี่น้องเด้อครับ
แม่ใหญ่ๆนะครับ
นี่ ครับ
150 บวกครับแม่สดลูกสวย
เอา ครับสัวเต็มปีเด้อพี่น้องครับเบิ้งโตลูกครับผมเน้นเบิ้งโตลูกเลยแหละครับแต่ละโตขัดมาแบบมีแต่แจ่มๆพี่น้องครับผมเอา นี่ครับโค้งสร้างเพิ่นนะครับแม่นี่โค้งสร้างใหญ่ๆจังซี่ครับพอพุมๆใส่จักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยว่าต้องห่วงหรอกครับเรื่อง
อนาคตพ่อพันธุ์
นี่ครับเอาครับราคานี่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ครับผมย้ำ
ส่งฟรี150 กิโลเมตรแรกนะครับ
150 กิโลเมตรแรกส่งฟรี
หรือว่าพี่น้องพูดคุยได้จบกับเจียกันกับส่งฟรีได้ทุกหม่องทุกวันคือกันนะครับ
ครับ นี่ครับงามๆพี่น้องครับผม
ราคาไปพุ่นกินข้าวมาพี่กินปลา
อ่ะแบ่งปันกันเด้อครับเด้อ
พี่น้องครับ
ครับผู้ใดอยากได้เนาะครับเนาะอันนี้งัวบ่มีตำหนิอย่างเนาะครับเนาะ
ครับประกันตำหนินะครับเบิ้งเลยนะจัดสรรมาเดี๋ยวนี้ก็คือแบบเด็ดๆครับ
ครับ นี่ครับเอา ครับเบิ่งเอาครับผมตัวแม่เพิ่นก็คือกันเด้อพี่น้องเด้อที่ว่าแม่บ่ได้เบิ่งหลายเนาะครับเนาะครับผมเน้นเบิ่งตัวลูกให้นะครับให้ละเอียดให้หลายที่สุดแหละครับอ่ะนี่
ครับให้พี่น้องเบิ้ง
ครับ
ดีๆครับเป็น
ครับ อ่ะเบอร์ต่อไปครับ
งานนี้ก็จะเป็นที่เด็ดนะครับที่เด็ดแม่ลูกสุดรอสุดสวยครับบัดนี้
ทีเด็ด แม่ลูกพะนะพี่น้องครับเบ้าหลุดก็เลี้ยงไว้ตาโดนแล้วล่ะพี่น้องครับคู่นี้
เขามาหาแล้วบัดนี้
ยามใดสิมาฮอดจักเทียสินี้ ครับชุดนี้แม่ลูก ลูกโตผู้คือกัน
ลูกตัวผู้นะครับออกมาจากไหนเนาะออกมาพี่เปียงลูกออกมายืนอยู่พี่เปียง
ครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องครับเอาดึงแม่เพิ่นไปจักหน่อย
ออกมาพี่ออกมาพี่
อ่ะนี่ครับไปดูลูกลูกนี่โอ้ยผมว่ามัน
ครับ
งามงามพี่น้องครับลูกเพิ่นงามอีหลีครับ
ยืนบ่ถือท่าอีกละ
มาพี่ลูกนี่ครับเบิ้งตัวลูกเพิ่นนะ
รัดเลยเนี่ย
ครับ เอา ครับเดี๋ยวพาเบิ้ง เดี๋ยวพาเบิ้งตัวลูกด้วยพี่น้องเด้อครับ อ่ะครับผมพี่น้องครับมาเบิ้งมานี่ครับนิ่งแล้วครับแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกนี่จักเดือนครับ
ลูกได้เดือนนึงนะครับเดือนน้อยๆนะครับ
ได้เดือนหนึ่งพี่น้องครับยาง
ลูกชาย
โอ้นี่ครับเบิ้งลูกเพิ่นอยู่
ลูกอนาคตสุดรอเลยครับลูกกับแม่ที่คือกันเลยครับลูก
ครับ งามครับครับพี่น้องครับตัวลูกเพิ่นครับเดือนหนึ่งเบื้องหลังแตกบ่ครับเอาพี่น้องครับอยู่ย่อยๆบ่ครับเบื้องหน้าตาเพิ่นนี่ครับตัวนี้ถือว่ายางรอเลยเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอานี่ครับผมว่าอยากยางไปทางมันสิบังแสงเงาผมนะครับเนาะให้พี่น้องในเบื้องครับตัวเต็มๆครับเบื้องนี้เรื่องของสีเด้อพี่น้อง
เสียดสีเก็บสีดีทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ครับ นี่ครับ ลูกเดือนเดียวครับเป็นลูกพ่อใดก่อน
เป็นลูกอาปาเช่115ครับลูกชายอาปาเช่115ครับ
อาปาเช่115 พี่น้องครับ
เบื้องผลงานอาปาเช่เลยครับ
นี่ครับเบื้องการใจลูกของเพิ่นเด้อพี่น้อง
ตัวแม่เขานี่เป็นลูกสาว KF31 นะครับ
แม่เป็นลูกสาว KF31 ครับผมพี่น้อง
ครับเบื้องข้างหน้าครับ
ครับแม่หัวโล้นครับโบดจัดเด้อพี่น้องเด้อกีบหูดำ
สวย ใบหูสวยครับ
นี่ครับเบื้องคอเบื้องแข้งเบื้องขาครับผมพี่น้อง
แข้งขาใหญ่เล็บสวย
ครับ นี่ ครับเอากีบเล็บครับ มันมีแสงเงาผมจังหน่อยพี่น้องผมก็พยายามหลบให้ละเบื้องในเบื้องเต็มที่ครับเบื้องเรื่องของโค้งสร้างสีครับนี่ครับข้างหลังเด้อพี่น้องเด้อกกหางครับเครื่องดำหางนี่ลากดินนะพี่น้องครับผมตัวนี้แดงแห้งครับแดงเข้มบักคัก อ่ะนี่ครับผมเอา ครับเบิ่งการใจลูกเพิ่นนะครับ แม่ KF31 ครับลูกอาปาเช่115เอกสารใบหลอดมีให้ครบเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวจะ
แม่ก็สูง145 ได้อยู่ดอกครับ45บวกพุ่นละ
ครับ ส่วนสูงแม่เพิ่น145เข้ามาทางนี้ลูก
ไปยืนพุ่นลูกไปยืนพุ่นไปยืนพุ่น เบิ่งครับน้ำนมเลยครับเบิ่งน้ำนม
เอานี่ครับ
สมูททั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
เบื้องต้นโตเอาครับ สมส่วนครับผมพี่น้องครับต้นโตดีครับคิงดีเนาะครับเนาะนี่ครับเดี่ยม
อ๋อยืนบ่ได้ท่าอีกละยืนไม่ได้ยืนทั้งพุ่นน่ะลูก
ครับ เอาบ่เป็นหยังครับเดี๋ยวลูกเพิ่นก็มา ธรรมดาหลังงัวน้อยครับผมเดี๋ยวหาตะมูซ้ำเด็กน้อยเหรอหาหมองเหรียญพี่น้องเอ้ย ครับนี่ อ่ะไว้ไหมเด้อลูก ไปทางพุ่นไป อ่ะนี่ครับ นี่
เนี่ยลูกเฮ็ดลูก
อ่ะนี่ครับเบิ้งเลี่ยมนี่ก็ได้พี่น้องครับผมเห็นพอเห็นอยู่ดอกอ่ะ
มันยังถอนแถงบ่พอรถ
นี่นะครับ นี่ครับ ได้อยู่ครับ ครับ ถอยตัวลูกมาให้จังหน่อยนะครับไล่ดอลูกลงมากับหลังจังหน่อย นี่ครับให้เบิ้งนะครับจะไปให้เบิ้งคู่ยืนคู่กันยืนในบ่ ครับ นี่ครับ เอานี่แหละบ่เป็นหยังได้อยู่ดอกพี่น้องครับผมนี่แหละเบิ้งตัวเอาเบิ้งการ ยืนครับเบิ้งทายืนทายางทายกพี่น้องครับผมอยากให้เบิ้งตัวนี้อีหลีลูกนี่เพิ่นงามครับผมลูกนี่ แขนอันตันเด้อพี่น้องเด้อครับผมคู่นี้ว่าไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้ที่ 37,000 บาทครับพี่น้องว่าผิดหวังเลยครับงัวคมนี่
นี่ครับ 37,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
ครับแต่แม่มันก็เพื่อนก็ซื้อมาหลายกว่านี้แล้ว
ครับ นี่ครับเอานี่ผู้ใดหานะครับราคานี่พี่น้องครับผมเอาครับอยากจะได้ครับผมพี่น้องครับ
แกมๆเลยครับเม็ดสี
ลูกเทพอีหลีครับผมพี่น้องอันนี้แม่เทพแม่ลูกเทพอีหลีครับผมยอมรับเลยว่าคู่นี่งามเป็นแต่เอาแห้งครับ37,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อครับเบิ้งกันยาวๆครับผมเดี๋ยวสิว่าเบ้ารถเป็นอย่างคือเบ้าหลายแถเนาะครับเนาะ
ให้เพื่อนเบิ่งโดนๆครับว่าเบิ่ง
ครับ งัวดีๆผมก็อยากให้เบิ้งครับให้ละเอียดที่สุดครับมุมใดแสงใดที่มันบ่ได้เนาะครับเนาะบางเทื่อมันมีแสงมีเงาพี่น้องครับ ครับมุมใดมีแสงมุมนั่นก็ต้องมีเงาคือว่าแหละมุมใดมีคนชมเฮาก็ต้องมีคนนินทาครับพี่น้องเอาเบิ้งน้ำกันเด้อครับเด้อนี่ครับ งามๆนี่ผู้ใดหาอยู่นะครับ37,000 บาทครับ
37,000 บาทครับพี่น้อง
ต่อรองกันได้
ต่อรองได้ผู้ใดโทรก่อนในก่อนครับงัวคมนี่ผมบอกเลยว่าบ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวัง
ครับ นี่ครับโทรก่อนในก่อนครับ นี่คู่นี้ครับเป็นโหมดแม่ลูกโอ้ยางงามพี่น้องครับผมนี่ละ
ใจลูกได้เด็ดมากเลยครับ
นี่ครับ เบอร์ต่อไปเหมือนไป
ก็จะเดี๋ยววันนี้เป็นโหมดแม่ม้านี่เบอร์ที่ 5 เนาะเหลืออีก2 เบอร์นะครับ
แม่ท้องตีบ่เนี่ย ครับ นี่ครับอย่าเพิ่มเหมือนเด้อครับไรไม่อีกไปหาไม่อีกครับงัว
ไปหาไม่อีกแต่ละงามๆ
งามๆจังซี่ครับหาไม่ไทยนะครับ นี่ครับเบอร์ต่อไปครับเอาตัวใด
จะเป็นแม่ม้านั่งจูพี่ก่อนครับพี่มันแต่ตัวนี้
เป็นแม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผม ครับ ไก่ออกพรรษาแล้วพี่น้องเอ้ยครับผมเริ่มป่งปังป่งปังแน่แล้วเด้
เล็กน้อยเล่นตะโพกแล้ว
ครับ เอา ครับผู้ใดบาไว้ครับ3 เดือนครับ จักหน่อยก็ได้แล้วล่ะ
มาลูกมา
เอานี่ครับเป็นแม่ท้องพี่น้องครับ
สาวท้องแรกสวยๆครับ
บัดนี้เปิดโหมดแม่ท้องพี่น้องครับอันนี้เป็นสาวท้องแรก ครับ
แม่นครับ
นี่ครับท้องจักเดือนแล้วท้องกับพ่อใด
ท้องได้ 4 เดือนครับ
ท้อง4 เดือนครับใส่พ่อใดไว้ครับ
กับเจ้าโคล่าครับ
ท้องกับเจ้าโคราเด้อพี่น้องเด้อ4 เดือนเนาะครับเนาะครับแม่นี่ครับส่วนสูงแม่นี่เท่าไหร่ครับ
145 บวกครับ
145 บวกตัวท้องแล้วเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อยประกันท้องนะครับประกันเชื่องพร้อมนะครับพี่น้องมา
นี่ครับ ประกันท้องประกันเชื่องพี่น้องครับหู้เชื่องจับได้บายได้ครับผมพี่น้องเอานี่ครับ
แม่นครับ ยางคนเบิงนะลูก
หู้ครับ ก็หู้จนนิ่งครับทีนี้แหละจนนิ่งอยู่
บ่มีไปใส่อยู่ไปใส่กับอยู่ครับผู้ใดมัก
โอ้ยนอกเอาเบิ่งนะ
กินหญ้าเก่งนะครับเด้อ
ก็ยู่กับว่าไปเอายู่คิงนิ่งเลยจับแน่นะครับ
ผู้ใดมักงอกหัว
นี่ครับผู้ใดหาพี่น้องครับผู้เฒ่าผู้โถใบได้ครับลูกหลานก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อครับว่าแต่มีแห้งตัดหญ้าครับผมเบื้องด้านนี้ครับผมพี่น้องครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะอวยเบื้องโตเด้อเดี๋ยวมันหย่อนแสงครับผมให้เบื้องทุกมุมแหละครับพี่น้อง
ครับไปเพิ่นเบิ่งครับ
นี่ครับกีบเล็บบ่มีปัญหาอย่างเนาะครับเนาะ
แม่นครับประกันตำหนินะครับ
ครับ นี่ครับรับประกันตำหนิให้ประกันหูประกันเชื่องพี่น้องครับสาวท้องแรกครับตัวท้องเราเรียบร้อยครับ
สาวท้องแรก
ฟังราคาเพิ่นนะครับ
เปิดไว้อยู่ 25,000 บาทครับ
25,000 บาทครับแม่นี่ครับ25,000เด้อพี่น้องเด้อครับผมผู้ใดหาอยู่
ราคาบ่หนีเนื้อหรอกครับ
ครับราคาเบียดเนื้อราคาเขียงพี่น้องครับตัวนี้สาวท้องแรก
ท้อง4 เดือนแล้วกับเจ้าโคล่านะครับ
ครับผมนี่ครับ
ใบหลอดเอกสารครบนะครับว่า
นี่ครับหูเชียง
มีคลิปตรวจท้องนะครับ
ครับจับรูปว่าสันจนติด ดีตัวบนนอนลงยังไงครับ <laughs> ครับหูหลายแล้วพี่น้องครับเอานี่ครับหูอีหลีครับนี่
ครับหู้ครับ
ครับ เบื้องเนื้อหนังเบื้องน้ำไตเบื้องหน้าตา
ให้พี่น้องเบิ้งคักๆเลยบ่าวรถเบิ้งเหลี่ยมตัว
ครับ ชมกันเต็มที่แล้วพี่น้องครับผมเอาเบื้องเรียมโตเพิ่นครับเบื้องโค้งสร้างครับเบื้องท้ายเบื้องหลังครับกกหางเครื่อง นี่ครับแข้งขาเอาบ่มีตำหนิหยังครับประกันตำหนิประกันทองเด้อพี่น้องเด้อครับราคา 25,000 บาทครับมาคุยมาต่อกันเอาครับผมพี่น้องอ่ะเบอร์ต่อไปครับผม
ให้ไล่ครับเบอร์ปิดคลิปครับบัดนี้
ให้ไล่ปิดคลิปอยู่ใส่ครับผม
แม่นครับ อย่าแดงๆอยู่นี่ตัวแม่นว่าผู้รักงัว
ใส่ตีว่ามันยืนอยู่นี่บ่แม่นเนาะ ครับ โอ้ยืนอยู่นี่บ่แม่นอันนี้บ่ได้ดอกตีตรงๆ
<laughs>
โอ้ยเนาะตั้งแต่เดี๋ยวเซลกันไปน้ำพี่น้องครับผมอ่ะที่ละเบาสวดเนาะเห็นได้
เอาวางสุด
ครับ แม่ได้ครับบัดนี้
นี่แล้ว
นี่บ่
แดงเป็นประคำนี่แหล้ว
โอ้ยตั้งแต่เปิดคลิปพี่น้องครับผมถ่าสัวสีมาฮอด
ให้เพิ่นเบิ่งใส่
สิไปใส่แล้วออกมาแดดไหมลูก
ออกมาพี่ลูก ออกมาแดดมาลูกมา
เนาะขันว่าแดงหลายก็สิเขาห่มเหมือนนี้นี่ก็ได้ เฮ้ย
ญาติพี่น้องเสียบตาเลยลูกสาว
เพิ่นก็สิจะให้เพิ่นเลี้ยวเห็นจังน้อยได้ไหมเนาะครับอันนี้แม่ท้องเด้อพี่น้องเด้อครับผม
ครับ
อ่ะรายละเอียดจังไหนครับ
แม่ท้องได้5 เดือนกว่านะครับ
ท้องได้5 เดือนกว่าครับท้องกับพ่อใดสายใดครับ
กับพ่ออเมริกา 779นะครับ
อเมริกา779ครับผมพี่น้องครับตัวนี้เอา นิ่งดูลูกหยุดจักบาทก็ดู
หยุดในโฮมอีกแล้วเอาในโฮมกับในโฮม
ครับ เอาโฮมกับโฮมเพิ่นเห็นแล้วแหละสีออกแดดว่าหันกระได
ครับ
ครับอเมริกา779ครับผมพี่น้องครับตัวนี้ครับจักเดือน
ผู้ใดมักบามันลึกๆเลยนะครับว่าตัวนี้แดงเข้มๆเม็ดมะขามครับ
ครับผม ส่วนสูงเพิ่นเท่าไหร่ครับ
150บวกครับ
150บวกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้จักเดือนก่อนเมื่อกี้วะ
ได้5 เดือนกว่าครับ
ตัวทองเลยเรียบร้อยคือกัน
แม่นครับท้องกับเจ้าอเมริกา 779 หยุดลูกหยุดแดดไหมลูก
นี่ครับกับอเมริกา 779เด้อพี่น้องเด้อครับนั่นให้เพิ่นไปใส่แดดละดีแล้วเอาครับหยุดจังไดในลูกบ่นี่ เอาบ่เป็นหยังครับปล่อยเพิ่นเลยก็ได้เอา
เอาหยุดแดด
ครับ นี่ครับผมพี่น้อง
บอกงูได้ไหมลูก
เบิ้งบ่นี่พี่น้องครับเบิ้งในเรื่องของสีเบิ้งในเรื่องของโครงสร้างเบิ้งในเรื่องของต้นโตครับผมพี่น้องครับอันนี้เป็นแม่ทองเด้อพี่น้องเด้อประกันทองครับตรวจทองให้แล้วเรียบร้อยครับอเมริกา779เอกสารใบหลอดมีให้ครบพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ครับเนื้อหนังหนาต้นโตเบิ้งเอาโลดนี่ ครับเอาผู้ใดหามักแม่ใหญ่ๆหนาๆเด้อพี่น้องเด้อโครงสร้างดีๆมาเอาแม่นี่ไปไว้เลี้ยงครับ ฟังราคาเพิ่นนะเท่าไหร่
เปิดไปที่ 42,000 บาทครับ
42,000 บาทพี่น้องครับ 42,000 เด้อ แดงนี่ แดงคาริลีพี่น้องครับผมจักสิวางใดแดงจนใหม่อ่ะแดงจนนี่ครับเอาเบิ้งไทยครับเอาฟังนี่อาจจะย้อนแสงเนี่ยจังหน่อยผมอาจจะพาเบิ้งเครื่องเพิ่นนะครับเครื่องดำเด้อพี่น้องครับบดจัดครับกีบหูดำ
แผ่นหลังปูสาดได้หมดแล้ว
ครับนี่ ผู้ใดหาครับถือว่าเป็นชุดแม่ทองครับเฟรมใหญ่ๆอย่างยักษ์จังสี่ครับผมพี่น้องครับ นี่ครับเบิ้งใส่แดดบัดนี้เบิ้งนะ
หูกับพอดีครับหูบ่ถึงหอดปากบามันหูกินนะครับ
เอา นี่ครับ อ่ะราคาพูดคุยต่อรองกันในทุกตัว
ต่อรองได้ทุกตัวนะครับ
ครับ ย้ำเบิ้งอีกเทียนะราคาเก่าบ่
ราคาเก่านะครับ 42,000 บาท
42,000 บาทพี่น้องครับราคาเก่าอยู่พี่น้องเอา
บ่ลง
นี่ครับ <coughs> ผู้ใดอยากได้นะพี่น้องเนาะเป่าโทรนะครับเด้อโทรไว้ได้ก่อนครับผมพี่น้องครับอ่ะแม่โค้งสร้างใหญ่ๆ
ครับสวยเลยนะครับลงก็คือว่า
ครับ
มาตรฐานนะครับเว่าเรื่องการจ่ายลูกนะครับลูกก้อนนะครับเป็นงัวที่จ่ายลูกเด็ดมากเลยครับเป็นลูกผูนะครับหรือว่าลูกสิมานี่สิสลับให้บ่พี่น้องเอาไปรุ่นกัน
ครับ เอานี่ครับผู้เบิ่งเป็นเพิ่นก็สิเบิ่งเป็นนี่เนาะว่าต้นโตจังไดคิงจังไดได้ลูกเป็นตัวผู้ตัวแม่เนาะว่าทางนึงก็ได้
ครับ เป็นตัวแม่นะครับผู้เฒ่าเก่าเพิ่นเบิ่ง
ครับอ่ะนี่ครับ มักตัวใดครับชื่นชอบตัวใดรายละเอียดใดอาจจะถ้าเบิ่งบ่ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะก็สามารถที่จะติดต่อพูดคุยสอบถามกับเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มเพิ่นได้อีกทีนึงเด้อพี่น้องเด้ออ่ะนี่ครับฝากนะครับบัดนี้ ครับ
สุดท้ายท้ายสุดนะครับ
ครับ
หมอลำตีก็ต้องฝากกับพี่กับน้อง FC ของเบ้าลุดตลาดนัดวัวออนไลน์นะครับสำหรับคลิปที่ผ่านๆมาก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการตอบรับเป็นอย่างดีครับลงคลิปได้พี่น้องก็ให้ความอนุเคราะห์ของงัวน้อยๆหมอลำตีตลอดมา ตลอดไปครับเป็นเวลาที่ผมยืนหยัดอยู่กับ
ครับผม
YouTube งัวนี่เป็น5-6 ปีแล้ว
ครับ
มีมือนี้ได้ก็ย้อนพี่ย้อนน้องนะครับ
ครับ
หมอลำตีว่าให้กำลังใจแม่นบ่ซื้อบ่หาโทรมาจากหน่อยก็ดีใจครับขอบคุณ FC ทุกหม่องทุกบอลเด้อบ่ว่าสิเป็นประเทศนอกหรือว่าอยู่ในไทยของเฮาสุดท้ายท้ายสุดพี่น้องอย่าเก็บอย่าไข่อย่าจนมีเงินทองใส่หลายๆมื้อนี้หมอลำตีพร้อมทีมงานขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ